สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เข้าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ เออสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับผมกับแนวทางตัวเลขนะครับ วันนี้กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็นำแนวทาง ลาวพัฒนานะครับมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นงวด สุดท้ายของ สัปดาห์นี้นะครับ วันจันทร์ค่อยว่ากันใหม่นะครับผม สำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับผมเลขก็ เบิ่นนะครับก็เขาเบิ่นนะครับผมก็ หลุดไปนะครับ แต่วันในตารางก็ยังเข่าอยู่คือเก่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเบิ่ง ตามต่อนะครับของงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่นะครับผม ก่อนจะเข้าเบิ่งในทางตัวเลขของงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ มาเบิ่ง สรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับไว้เป็นแนวทางของงวดนี้นะครับผม เอาครับพี่น้องก่อนจะเข้าเบิ่งในทางตัวเลขของงวด ของลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม มาเบิ่งสรุปนะครับ มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมานะครับผม ไว้เป็นแนวทางของงวดต่อไปนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขที่ออกนะครับเลขที่ออก สี่สี่เก้า เก้าแปดเก้านะครับ สี่สี่เก้า เก้าแปดเก้า สามตัวบนออกเก้าแปดเก้า สองตัวล่างออกเก้าเก้านะครับ มีใครโชคให้มาเนาะครับพี่น้องมีคนโชคดีในบ่ นะครับ สำหรับเรื่องในตารางงวดที่ผ่านมานะครับแอดก็ให้ ตัวเน้นหลุดนะครับให้เข้าแปดและเก้านะครับผมเข้าแปดเก้านะครับ เป็นเลขเบิ้ลอีกก็เก้าเก้านะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดแอดให้ศูนย์หาหลุดนะครับผม หลุดหลุดจับคู่หลุดนะครับวันนี้หลุดเบิดนะครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะครับผม ตัวเลข มีเขามีหลุดนะครับ บอเดินให้ยาวนะครับผมเดินแค่สองงวดนะครับเอางวดนี้มาตามกันต่อนะครับ งวดนี้มาตามกันต่อเพื่อ มีโชคนะครับผมมาเบิ่งกันนะครับ มาตามกันนะครับผมอ่ะไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ สำหรับท่านที่ชอบในทางตัวเลขก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เรียนนำลงช่องนะครับ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับผม สำหรับ แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสิบสองปีหกเจ็ดนี้นะครับ เลขในตารางนะครับเลขตารางหนาจับตานะครับพี่น้องสี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะครับสี่ ห้า หก หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านะครับผม ตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็คือห้า หก หนึ่ง เก้านะครับ ห้า หก หนึ่ง เก้านะครับ สำหรับตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผม สี่ตัวนะครับ สี่ตัวนึงนะครับผมสี่ ห้า หก หนึ่ง เก้านะครับ สำหรับเลขวินนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ไปเบิ่งมักเสียจับคู่ให้จับกันเองเลยในตารางนะครับบ่พลาดนะครับ มาเห็นแน่นอนหนึ่งคู่นะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดวิ่ง ให้หนึ่ง กับเก้านะครับ เน้นหนึ่งนะครับ จับคู่นะครับห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ห้า สี่ หก สี่ เจ็ดนะครับ นี่คือ ชุดเน้นนะครับนี่งวดนี้มีแปดคู่นะครับผม ส่วนตัว ส่วน ตัวเน้นนะครับแปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ห้า สี่ หกแล้วก็สี่ เจ็ดนะครับมักส่วนตัวด้วยพี่น้อง ว่าหาหนึ่งกับหกหนึ่งก็ อย่าลืมนะครับก็ จับจับไปนะครับผม ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับผมตัวกันมีสามหางนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับพี่น้องหลักร้อยก็คือ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ดนะครับ ไปเสียเอาหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมเลขหนึ่งนะครับห้า หก เจ็ด หนึ่งนะครับ หนึ่งกับบอแน่กันนะครับผม หนึ่งไม่แน่เหมือนกันนะครับ มาแน่นอนครับตีตัวนี้นะครับผม ห้า หก เจ็ด หนึ่งนะครับ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวสี่หางนะครับมีสี่ชุดก็มีห้า เก้า หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับ สี่ตัววันนี้มีสองหางฝากไว้ด้วยพี่น้อง สี่ หก เก้า หนึ่ง หก ห้า เก้า หนึ่งไผซื้อได้ไผมีหมองซื้อก็ซื้อไว้นะครับจับไปนะครับสี่เก้าอ่า สี่หางเอ้ยสี่ตัวนะครับผม จับไว้แน่นะครับพี่น้องตัวละบาทก็ยังดีนะครับ ลงทุนน้อยได้เยอะนะครับผมสำหรับเลขสี่ตัวนะครับผมพอแน่กันนะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้กับประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อพี่น้อง เก็บหน้าจอไว้เลยครับ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้กับประมาณนี้นะครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเขามีหลุด ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นนะครับพี่น้องมักกะจัดขัดกับพานเด้อครับบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับสนับสนุนกันไปนะครับผมให้กำลังใจกันไปนะครับ สำหรับ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคให้หมานกันนะครับสามตัวแตกนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะเป็นรัฐบาลไทยนะครับผม สำหรับรัฐบาลไทย ชุด
ฝั่งนั้นน่ะแดดแรง
โค้งสุดท้ายนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ